วลีรัตน์แต่ไม่ใช่คุณสายตา ขอบคุณนะครับที่ชมและมาติชมงานการแสดงเดี๋ยวจบจากการแสดงลิเกนะครับชมคอนเสิร์ตครับศิลปินดังๆรับเชิญร้องเพลงมากมายครับ ร่วม Happy Birthday ให้แก่น้องญี่ปุ่น เพชรอุทัยครับ
พี่ชายด้วยนะคะสวัสดีพี่เดียวขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจให้กับ
ขอบพระคุณพี่ชายจากปากช่องด้วยนะคะ
น้องครีมนะครับ
ขอบพระคุณพี่ชายที่แสนดีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ฉันเองมีชื่อว่าลูกแมว ฉันมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง มีชื่อว่าพี่โม่ ตั้งแต่พี่ฉันน่ะออกไปทำงาน ไม่เคยกลับมาดูดำดูดีฉันเลย ฉันน่ะเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวอยู่ในบ้าน คิดดูสิ ถ้าหากว่าฉันได้รับอันตราย หรือว่าผู้ชายที่ไหนมาปู้ยี่ปู้ยำฉันเนี่ยพี่ชายของฉันจะไม่ได้มีวันเห็นหน้าฉันอีกเลยพูดไปก็น้อยใจแต่ถ้าหากว่าเราไม่ออกตามหาพี่ชายเนี่ย <laughs> ชาติเนี้ยฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเจอเมื่อไหร่เอางี้แล้วกัน กะว่า จะไปตามหา ภายในตลาดหรือว่าภายในเมืองใกล้ๆเผื่อจะเจอพี่ชายฉันบ้างให้กลับมาบ้านบ้างมาดูดำดูดีฉันบ้างก็ยังดีรีบไปรีบกลับจะดีกว่า เกิดมาจน แจ่ม จันทร์มัน เศร้า อยากมั่งมี เหมือนเขา ที่เศร้าใจ แต่อยากมีคู่เคียง มอง ไทย แล้วจะมีบ้างไหม เออ ใคร มา มอง รีบไปตามหาพี่ชายก่อน
อะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมครับในด้านการแสดงลิเกครับอีกสักครู่พบกับน้องญี่ปุ่นเพชรอุทัย
ช้าก่อนน้องสาว มาเจอน้องก็ดีแล้วน้องมีผัวหรือยังจ๊ะ
ถามใคร
มีหรือเปล่า
ไม่มี
แม่สาวสุดฮอต น้องน็อตมาแล้ว
ฉันมีผัวงานมันเกิดน้องไม่ได้
อย่าหนีพี่แก้วไปเลยแม่แก้วเจียละนายเออ โอ้ยแม่แก้วเจียละนาย แม่นาข้าวปากพี่อยากจะไทยความตอนแม่นาข้าวไล่คนพี่อยากจะต้นควรไทยถ้าได้อย่างนี้คนพี่จะไม่บ่นเลยสักคำมานาลูบานอนและคำละนั่งสุขวิว ถ้าได้กับน้องคนนี้จะกอดให้พี่หักในเออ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  ถ้าได้แบบนี้รักตายน้องเถอะน้อง
อะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมครับ บทบาทการแสดงของ ที่นี้นะ น้องซาเล้งครับสับเปลี่ยนกับพระเอก
เอ๊ะ ไม่เกี่ยวกับมึง
โอนพเก้า
รีบพากูไป
นี่ กูจะบอกมึงให้ มึงทำแบบนี้มึงทำไม่ถูก
กูอยากได้ผู้หญิงคนนั้นมาเป็นเมียกู
ถ้ามึงอยากได้ก็ข้ามศพกูไปก่อน
พร้อมด้วยน้อง
ไม่แน่จริงนี่หว่า
ขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าไม่ได้คุณเนี่ยฉันแย่แน่ๆเลยจ้ะ
ไม่เป็นไรเลยครับแต่ว่าเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไรเลยจ้ะ
เออ แต่ว่าทางแถวเนี้ยมันเปลี่ยวนะเดินคนเดียวเนี่ยไม่กลัวหรอ
ฉันอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็ก
รับรางวัลด้วยครับ
ฉันไม่กลัวหรอกขอรับรางวัลก่อนนะ
น้องซาเล้งนะครับสับเปลี่ยนกับพระเอกน้องโอนพเก้าครับพร้อมด้วยน้องฟ้าสอนทองครับสับเปลี่ยนกับน้องครีม
ขอบคุณน้ำใจด้วยนะครับจากป้าจีนะครับ
คุณป้าด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่มาตินด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณป้านะคะ
ใจด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ชายด้วยนะคะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้กับน้องซาเล้งพร้อมด้วยน้องหงฟ้าครับขอบคุณมากๆครับที่ผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับมาร่วม Happy Birthday ให้กับน้องญี่ปุ่นนะครับเพชรอุทัยนะครับในรอบค่ำคืนนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ โตติ๊กต็อกด้วยนะครับ
คุณพี่สาว
ขอบคุณนะครับไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ขอบคุณครับวงดนตรีพิพาทร่วมด้วยช่วยกันครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ออฟแอป พร้อมด้วยสิทธิ์ทองหล่อครับพร้อมด้วยเดอะสุพรรณครับเวทีฉากไฟแสงสีขอบคุณไปยัง
ขอบคุณพี่เดียวด้วยนะครับ
ขอบคุณแม่นะ
ดาวดาราสาวครับ
ขอบคุณน้ำใจจากพี่น้องเจแปนด้วยนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับจบจากการแสดงลิเกนะครับก็มีคอนเสิร์ตนะครับ ดาราศิลปินรับเชิญนะครับนะฮะรอสักครู่ครับไม่เกินสี่ชั่วโมงครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจแปนด้วย
กราบเรียนนะครับศิลปินรับเชิญที่มาร้องเพลงนะครับลงชื่อลงเพลงไว้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับ รายชื่อเพลงอยู่ที่น้องน้ำนะครับ นะครับลงชื่อได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว
แต่ว่าผมเนี่ยมีอะไรจะบอกคุณด้วย
อะไรเหรอจ๊ะ
ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยไม่เคยเจอผู้หญิงที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อนเลย
ปากหวานนะ
เออถ้าคุณไม่รังเกียจ รับรักผมสักคนจะได้ไหมครับ
เพิ่งเจอก็รักเลยเหรอ
ได้ไหม
ก็ได้
อยากบอกให้รู้ด้วยคำว่า รัก อยากบอกยิ่งนักแต่ใจ ไม่กล้า ได้ พบแม่คุณ เป็นบุญหรือวาสนา เพียงแค่สบตา พาใจพำเพอ เฝ้า เพอเฝ้าฟัง รำพันหัวหา คิดถึงกันมา ข้าวกินไม่ได้ อยากบอกให้รู้ด้วยคำว่า รัก อยากบอกยิ่งนะ ว่ารักขวัญอ่อน คิดถึงงามงอนจนนอน ละเมอ ตื่นเต้นเหรอจ๊ะ ช่วยๆกันนะ เฝ้า เพอเฝ้าฟัง รำพันหัวหา คิดถึงกาดาข้าวกิน ไม่ได้ อยากบอกให้รู้ ด้วยคำว่า รัก อยากบอกยิ่งนะ ว่ารักขวัญ อ่อน
ใจ ใจ ไม่ใช่ หลอกลวง
คิดถึงงามงอนจนนอนละเมอ
และทั้งสองมีใจรักกันท่านผู้ชมครับโดยที่ไม่ถามชื่อถามเสียง
และแล้วอยู่มาสามเดือนเออเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า รู้สึกว่าอย่างนี้
ฉันรู้สึกเวียนหัว
เวียนหัว
เหมือน เหมือนฉันเหมือนฉันท้องเลยอะ
ฮะ
ใช่จ้ะ
ท้อง นี่ทำไมท้องเร็วเหลือเกินล่ะ
เขาให้เล่นไวๆ
เรา อ๋อ เราเพิ่งรู้จักกันเองนะ
เออก็นั่นน่ะสิยังไม่รู้จักชื่อเลยเนี่ย
เออ แล้ว เออเราก็คุยกันตั้งนานแล้วยังไม่ได้ถามชื่อเลย เธอมีชื่อว่าอะไรเธอมีชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อว่า ชื่อว่าแมวจ้า
ชื่อแมว
ฉันมีพี่ชายด้วยนะ
สวยก็สวยชื่อแมว
เอาแมวไม่สวยหรือไง
น่ารักดีน่ารักดี
พี่ชายฉันน่ะชื่อพี่หม้อ
พ่อ
ใช่
ตายแล้ว มีพี่ชายชื่อว่าหม้อ ใครหม้อรู้ จะเป็นไงวะเนี่ย มีพี่ชายชื่อว่าหม้อเหรอ
ใช่จ้ะ
อ๋อ
แล้วคุณชื่อว่าอะไรล่ะจ๊ะ
พี่เหรอ พี่จะบอกอะไรให้ว่าพี่เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาพี่มียศ ชื่อว่านายอำเภอป๋อง
นายอำเภอเลยเหรอ
ใช่
นี่โห
นี่
นี่วาสนาดีมากเลยมีผัวเป็นนายอำเภอเนี่ย
แต่พี่เนี่ยไม่ได้เป็นนายอำเภออย่างเดียวนะ
แล้วเป็นอะไรอีกล่ะเนี่ย
พี่เนี่ยเป็นเจ้าโปลิเกด้วย
จะขอลิเก
ใช่
บุญบาปแท้ๆนี่ฉันฉันอยากให้พี่สอนร้องลิเกได้ไหมอ่ะ
โอ้โห เรื่องง่ายมากสอนร้องลิเก
ฉันขอสักกรหนึ่งก็ได้ฉันอยากร้อง
เจ้าอยากร้องลิเกใช่ไหม
จ้า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะร้องให้ฟัง ว่าหอมเอ่ย หอมหวน ว่าหอมยี หอมยวน หอมเข้าไปจวนลำไส้ พอได้ท่าได้ที แล้วพี่ จะหนีเจ้าไป
เดี๋ยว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 
เออ
ไปไหนเนี่ย
มันคือท่ารำ
ถ้ารับเหรอ
ใช่ใช่ไม่ได้หนีไปไหนเลย
มาสอนฉันก่อนสิ
เออ พอจำได้หรือเปล่า
ก็จำได้นิดนึง
จำได้นิดนึงนะ
จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองคนละท่อนไหม
ได้จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นอีกรอบหนึ่งนะ
จ้ะ
ว่าหอมเอ่ยหอมหวน หอมเข้าไปจวนลำไส้
เมื่อได้ เธอ ได้ที่
แล้วพี่ จะหนี เจ้าไป
ไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ถ้ารำ
อ๋อเหรอ
พี่รำเนี่ยเห็นไหมสวยไหม
ฉันเริ่มฉันเริ่มแม่นแล้วฉันขออีกทีหนึ่งเดี๋ยวฉันร้องคนเดียวเลย
ได้ทำได้หมดแล้วนะ
จำได้แล้ว ว่าหอมเอ้ยหอมหวน ว่าหอมนี่หอมยวน หอมเข้าไปกวนลำไส้ เมื่อได้เธอ ได้ที่
ตรงนี้แหละ
แล้วเจ้าก็หนี เธอ
ไปก่อนนะ
ว้าวไปแล้วจ้า
ไปไหน
คุณผู้ชมครับ เราจะพาไปที่